สวัสดีครับท่านผู้ฟัง มาฟังกันต่อครับ กับนวนิยายจีนกำลังภายในเรื่อง กระบี่ไร้เทียมทานภาคพิสดาร บทที่ 4 ตอนที่ 4 ครับ ชั่วครู่ให้หลัง ป้วยป่วยค่อยกล่าวว่า
ท่านกล่าวมีเหตุผล นับแต่นี้ ข้าพเจ้าจะอยู่ข้างกายท่าน โดยไม่ไปจากท่านแล้ว
หุนปวยเอี้ยง อดฝืนยิ้มไม่ได้ เมื่อไม่นานมานี้ เขาเพิ่งได้ยินคำพูดนี้จากปากถังเล้ง ถังเล้งรบเร้าพัวพัน เพียงคิดติดตามเขาเข้าดินแดนแม้ว แต่จุดประสงค์ของป้วยป่วย กลับต้องการเป็นสามีภรรยากับเขา หลังจากช่วยถังแปะชวงออกมา เรื่องของถังเล้งคงยุติลง แต่เรื่องของป้วยป่วย ไม่ทราบเมื่อใดจึงสิ้นสุด รักอันงมงายของหญิงสาวชาวแม้ว หุนปวยเอี้ยง ได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่แรก หญิงสาวเช่นป้วยป่วย เขามิอาจไม่รับผิดชอบ จากนั้น ป้วยป่วยหยิบวัตถุคล้ายเปลือกหอยอันนั้นขึ้นมาเป่าอีกครา ซุ้มเสียงที่เป่าออกมาครั้งนี้ ฟังดูไม่มีข้อแตกต่างกว่าครั้งแรก ยังคงสร้างความปลอดโปร่งใจแก่ผู้รับฟัง แต่คราครั้งนี้ ฝูงหนอนไหมทอง ล่าถอยไปช้าๆ สาบสูญโดยสิ้นเชิง หุนปวยเอี้ยงเห็นเช่นนั้น มิเพียงไม่รู้สึกโล่งอก ตรงกันข้าม จิตใจกลับหนักอึ้งกว่าเดิม จากนั้น ป้วยป่วยวางวัตถุที่คล้ายเปลือกหอยอันนั้นลง แก้เชือกที่มัดพันธนาการให้กับหุนปวยเอี้ยง เชือกเหล่านั้นผูกเป็นเงื่อนเป็น ป้วยป่วยแก้ออกโดยง่ายดาย แต่หุนปวยเอี้ยง ชมดูจนตาลายพร่าพราย ป้วยป่วยประคองหุนปวยเอี้ยงลุกขึ้นนั่งถามว่า
มีที่ใดไม่สบายหรือไม่
ข้าพเจ้าสบายดี หุนป่วยเอียงตอบ เพียงแต่ความรู้สึกในตอนนั้น แปลกพิสดารยิ่ง คล้ายไม่อาจปลุกปลอบเรี่ยวแรงขึ้นได้ กวาดตามองรอบข้างแล้วกล่าว ที่แท้มีแต่ท่านอยู่เพียงลำพัง ป้วยป่วยผงกศีรษะ กล่าวว่า
ผู้อื่นห้ามไม่ให้เข้ามา
อ้อ
นี่เป็นเขตหวงห้ามของชาวเผ่าแม้วเรา
หุนป่วยเอี้ยงขบคิดแล้วถามว่า ในเผ่าแม้วของพวกท่าน ท่านคงมีฐานะสูงส่งไม่น้อยกระมัง ป้วยป่วยกล่าวอย่างยิ้มแย้ม
ท่านคาดเดาดู
เป็นกงจู้หรือ ป้วยป่วยส่งเสียงร้องออกมาว่า
ท่านทราบได้อย่างไร
ก่อนหน้าที่ข้าพเจ้าจะเข้ามา สอบถามจนทราบว่านี่เป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าแห่งแม้ว ป้วยป่วยสั่นศีรษะกล่าวว่า
บิดาข้าพเจ้าไม่อยู่ที่นี้ ทุกวันเขามีเรื่องมากมายต้องสะสาง ต้องอยู่ร่วมกับชาวเผ่าเดียวกัน
อย่างนั้นเขตหวงห้ามนี้
นี่เป็นสถานที่ฝึกฝีมือของกก.พี่ชายเรา ข้าพเจ้าก็ชมชอบฝึกวิชาบู ดังนั้นพักอยู่ที่นี้
ท่านรู้จักวิชาจี้จุด ป้วยป่วยกล่าวอย่างเสียใจเล็กน้อย
นอกจากนี้แล้ว ข้าพเจ้าไม่ทราบจะจับตัวท่านอย่างไร
หุนป่วยเอี้ยงสั่นศีรษะเป็นเชิงไม่ถือสากล่าวว่า ข้าพเจ้าเพียงครุ่นคิดว่า ซือแป๋ของพวกท่านสองเฮียม่วย คงไม่ใช่ชาวเผ่าพวกท่าน
เขาไม่ใช่ และไม่คล้ายเป็นชาวฮั่น ใช่แล้ว แชซกไฮใช่อยู่ในแผ่นดินตงง้วนหรือไม่
หุนป่วยเอียงขบคิดแล้วกล่าว คาดว่าไม่ใช่ ข้าพเจ้าไม่เคยได้ยินว่าแผ่นดินตงง้วนมีสถานที่เช่นนี้ ซื้อแป่ท่านมาจากแชซกไฮคำอธิบายเพิ่มเติม ตงง้วนเป็นดินแดนภาคกลางของประเทศ ส่วนแชซกไฮอยู่ในมณฑลแชไฮทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ ป้วยป่วยรับคำว่า
ถูกแล้ว เขาเรียกว่า สักเกา
หุนป่วยเอี้ยง พอฟังชื่อนี้ ก็ทราบว่าไม่ใช่ชื่อแซ่ของชาวฮั่น ดังนั้นกล่าวว่า จากวิชาจี้จุดที่เขาสอนแก่ท่าน ข้าพเจ้าก็คาดคิดว่า นั่นไม่ใช่วิชาฝีมือของค่ายสำนักในตงง้วน
ตงง้วน ใช่มีค่ายสำนักมากหลายหรือไม่
มีมากหลายจริงๆ ไม่ว่าตามภูเขาลำเนาไพร หรือตัวเมืองใหญ่น้อย ล้วนมีค่ายสำนักหนึ่ง ป้วยป๋วยกล่าวว่า
นั่นน่าสนใจยิ่ง ดินแดนแม้วหามีสภาพเช่นนี้ไม่
หยุดเล็กน้อยจึงถามว่า
ท่านเข้าสู่ดินแดนแม้วเพื่อจุดประสงค์ใด เพื่อท่องเที่ยวหรือ
หุนปุยเอี้ยงตอบว่า เพื่อเสาะหาคนผู้หนึ่ง
ง่ายดายยิ่ง ขอเพียงคนอยู่ที่นี้ ต้องเสาะพบแน่นอน
หุนปุยเอี้ยงไม่เคลือบแคลงสงสัยคำพูดของป้วยป๋วย บิดาของนางเป็นเจ้าแห่งสถานที่นี้ ขอเพียงออกคำสั่งคำเดียว ชาวแม้วทั้งหมดเคลื่อนไหวโดยพร้อมเพรียง ไหนเลยหาไม่พบ ป้วยป๋วยถามว่า
ท่านคิดเสาะหาผู้ใด
ข้าพเจ้าไม่ทราบว่ามันเป็นใคร เพียงทราบว่าสองมือมันสามารถขับวัตถุที่คล้ายใยไหมชนิดหนึ่ง พลางหยิบห่อผ้าน้ำมันจากถุงย่ามด้านหลัง พอแก้ห่อออก ภายในบรรจุไว้ด้วยวัตถุที่คล้ายใยไหมกลุ่มหนึ่ง นี่เป็นของที่หุนปุยเอี้ยงเก็บรวบรวมจากซากศพของยอดฝีมือชาวบูลิมเหล่านั้น ป้วยป๋วยพอกวาดตามอง สีหน้าแปรเปลี่ยนเป็นประหลาดพิกล เหลียวซ้ายแลขวาในที่สุดถามว่า
ท่านมาหากกเรา
หุนปุยเอี้ยงตะลึงลานกับที่ คิดไม่ถึงเรื่องราวกับประจวบเหมาะปานนี้ ป้วยป๋วยกล่าวอีกว่า
นอกจากกกเราแล้ว ที่นี้ไม่มีผู้ใดมีความสามารถเช่นนี้
หยุดเล็กน้อยจึงถามว่า
ท่านมาหาเขาด้วยเรื่องใด
หุนปุยเอี้ยงกล่าวว่า ก่อนอื่นข้าพเจ้าต้องแน่ใจว่า เขาใช่เป็นบุคคลที่ข้าพเจ้าต้องการ หากว่าไม่ใช่ก็ไม่มีเรื่องราวใด ป้วยป๋วยกล่าวว่า
เขาอยู่ละแวกใกล้เคียงนี้เอง
ท่านสามารถนำข้าพเจ้าไปพบเขาหรือไม่ ป้วยป๋วยรับคำ ยื่นมือสอดเข้ามาในวงแขนหุนปุยเอี้ยงกล่าวว่า
ไปพบกกเรา จากนั้นไปพบบิดาเรา เรื่องของพวกเราสมควรบอกต่อเขาสักคำ
หุนปุยเอี้ยงบังเกิดความรู้สึกหัวร่อไม่ออกร้องไห้ไม่ได้ จากนั้นรู้สึกเป็นบาป พบว่าตนเองกำลังหลอกใช้ป้วยป๋วย สุดท้ายหุนปุยเอี้ยงตกลงใจว่า รอให้เรื่องราวแน่ชัดค่อยบอกความจริงต่อป้วยป๋วย ถ้ำที่พักของเม่งโต อยู่ละแวกใกล้เคียง ไม่มีการประดับประดาใด ทุกที่ทางแขวนไว้ด้วยหนังสัตว์ ปราดแรกที่สัมผัส หุนปูเอี้ยงรู้สึกถ้ำศิลานี้แฝงความหยาบกร้านห้าวหาญ จวบกระทั่งเขาพบเห็นแมงมุมเหล่านั้น แมงมุมเหล่านั้น ซ่อนอยู่ใต้หนังสัตว์ แต่ละตัวโตเท่ากำปั้น หุนปุยเอี้ยงบังเอิญเหลือบเห็นหนังสัตว์เหล่านั้นสั่นกระเพื่อม พอเลิกหนังสัตว์ขึ้น ค่อยพบเห็นพวกมัน หุนปุยเอี้ยงไม่ได้ยื่นมือแตะสัมผัสถูก แมงมุมเหล่านั้นก็ไม่มีปฏิกิริยาใด แต่หุนปุยเอี้ยงยังอดประหวั่นพรั่นใจมิได้ ป้วยป่วย ร่วงรู้ถึงการคงอยู่ของแมงมุมแต่แรก ไม่รู้สึกประหลาดใจแม้แต่น้อย กลับแปลกใจต่อปฏิกิริยาของหุนปุยเอี้ยง หุนปุยเอี้ยงย่อมมิใช่ไม่เคยเห็นแมงมุม แต่ยังอดถามโพล่งมิได้ นั่นเป็นอะไรหรือ ป้วยป่วยย้อนถามว่า
แผ่นดินตงง้วนไม่มีแมงมุมหรือ
มิใช่ไม่มี เพียงแต่ไม่ใหญ่ปานนี้ พวกมันมีขนาดใหญ่ปานนี้มาแต่กำเนิดหรือ ป้วยป่วยสั่นศีรษะกล่าวว่า
พวกมันถูกเลือกให้เป็นเจ้าคุณไสย กินไหมทองกับตะขาบเป็นอาหาร จึงมีขนาดใหญ่ปานนี้
หุนป่วยเอี้ยงทวนคำเจ้าคุณใส อดนึกถึงคำบอกเล่าของโกบักมิได้ ป้วยป่วยถามว่า
ท่านทราบหรือไม่ว่าเจ้าคุณไสยเป็นอะไร
เคยได้ยินมาบ้าง กกท่านก็รู้จักเลี้ยงหนอนคุณใส ปล่อยหนอนคุณใสหรือ
เขาไม่เข้าใจนัก แมงมุมเหล่านี้เป็นซือแป๋เพาะเลี้ยงให้กับเขา เป็นของที่เขาใช้ฝึกวิทยายุทธ
นางกล่าวอย่างปลอดโปร่ง คล้ายไม่มีเรื่องราวใด หุนปุยเอี้ยงทราบว่า ป้วยป่วยบริสุทธิ์ไร้เดียงสา เติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ ได้เห็นได้สัมผัสตั้งแต่เล็ก ไม่เห็นว่าการเลี้ยงหนอนคุณใส ปล่อยหนอนคุณใสเป็นเรื่องชั่วร้าย กอปอนกับเห็นจนชาชิน ไม่เห็นว่าเจ้าคุณใสเหล่านี้มีอันใดน่ากลัว หุนปุยเอี้ยงกวาดตามองรอบถ้ำ ภายในถ้ำไม่มีคน ป้วยป่วยกวาดตามองตามกล่าวว่า
เขาไม่อยู่ที่นี้ คงต้องอยู่ทางด้านนั้น
ทางด้านนั้นหรือ
หมายถึงที่ฝึกวิทยายุทธ ท่านยังคงรอเขาอยู่ที่นี้เถอะ
หุนปุยเอี้ยงถามว่า สถานที่นั้นอยู่ห่างไกลจากที่นี้หรือ
ไม่ห่างไกล แต่แม้แต่ข้าพเจ้า ซือแป๋ยังห้ามไม่ให้ข้าพเจ้าเข้าไป อย่าว่าแต่คนนอก
อย่างนั้นคงเชื้อเชิญกกท่านออกมาได้กระมัง ป่วยป่วยกล่าวว่า
คิดไม่ถึงท่านก็ใจร้อน ไม่อาจอดทนรอ
เรื่องราวสะสางแต่เนิ่นๆย่อมดีอยู่
ท่านยังไม่ได้บอกต่อข้าพเจ้า ที่แท้เป็นเรื่องราวใด
เมื่อถึงเวลาท่านจะทราบเอง คำพูดพอกล่าว หุนปวยเอี้ยงบังเกิดความรู้สึกกระทำบาปอีกครา ป้วยป่วยไม่ได้เฉลียวใจ และไม่ได้ซักถาม แอบอิงกับข้างกายหุนปวยเอี้ยง ในจิตใจของนางยึดถือคนผู้นี้เป็นสามีแล้ว เมื่อออกจากถ้ำที่อาศัยของเม่งโต ป้วยป่วยจูงมือหุนปวยเอี้ยงเดินขึ้นเขาไป เหนือเขายังมีเขา ภูเขาเหล่านี้ ล้วนมีลักษณะประหลาด มิเพียงงามตระการทั้งยังลี้ลับพิสดาร เมื่อข้ามภูเขาสองลูก เห็นถ้ำกลางขุนเขารายล้อม มีบึงใหญ่แห่งหนึ่ง ที่ฝั่งตรงข้ามมีภูเขาหิน ซึ่งคล้ายสุมซ้อนจากก้อนหินลูกหนึ่ง ก้อนหินเหล่านั้น บ้างยาวบ้างสั้น บ้างหนาบ้างบาง สุมซ้อนโดยไร้ระเบียบแบบแผน บันดาลให้ผู้พบเห็นบังเกิดความรู้สึกลี้ลับอันตราย ที่วางกลางมีปากถ้ำแห่งหนึ่ง หุนปวยเอี้ยงกวาดตามองแวบหนึ่งต้องกล่าวว่า เป็นด้านนั้นหรือ ป้วยป่วยผงกศีรษะรับ กระโดดลงเรือน้อยที่ผูกอยู่ในริมบึงด้วยความยินดี ยามนั้นเม่งโตนั่งขัดสมาธิอยู่บนแท่นศิลากลางสระภายในถ้ำบนร่างปกคลุมไปด้วยปุยสำลีคล้ายใยแมงมุมนั้นอีกครา คล้ายกับนั่งอยู่ในดักแด้ตัวหนึ่ง ที่ต่างกับการก่อนคือ ปุยสำลีที่คล้ายใยแมงมุมนั้นไม่ได้เป็นสีเทา หากแต่เป็นสีม่วงดำ ที่เบื้องหน้าของมัน ถังแปะชวงนั่งแน่วนิ่งราวรูปปั้น เปลือกตาหลุกต่ำ ไม่ขยับเคลื่อนไหวแม้แต่น้อย สีหน้าถังแปะชวงยังเด็ดเดี่ยวไกลปานนั้น แต่ทว่า คิ้วทอแววเจ็บปวด สีผิวก็กลับกลายเป็นขาวซีด แสดงว่าช่วงเวลานี้ได้รับความเจ็บปวดทรมานไม่น้อย ภายในถ้ำ ยังมาเกิดเสียงสะท้อนปานฟ้าร้อง ดังครั้งแล้วครั้งเล่า สอดแทรกด้วยเสียงพึมพำราวคำสาปอันชั่วร้าย ในเสียงฟ้าร้อง เสียงสาปแช่ง แมงมุมหน้าคนไต่ตามเส้นใย คืบคลานเข้าหาเม่งโต ทุกตัวล้วนลากเส้นใยเรืองรองเส้นหนึ่ง ล้วนถือถังแป๊ะชวงเป็นจุดเริ่ม เส้นใยทุกเส้น คล้ายดึงออกจากร่างถังแป๊ะชวง เมื่อมองดูใบหูจมูก ของถังแป๊ะชวง กลับมีแมงมุมหน้าคนตัวเล็กๆเข้าๆออกๆตลอดเวลา แมงมุมหน้าคนเหล่านั้น มีขนาดเล็กจนเหลือเชื่อ มีขนาดเท่า1 ใน 100ของแมงมุมหน้าคนที่คืบคลานเข้าหาเม่งโต การเข้าๆออกๆเช่นนี้ ย่อมบังเกิดความทุกข์ทรมาน ในที่สุด กล้ามเนื้อใบหน้าถังแปะชวงต้องสั่นกระตุกขึ้นมา ในเสียงฟ้าร้องและสาปแช่ง พลันบังเกิดเสียงกระพรวนดังติงตัง เสียงกระพรวนยิ่งมายิ่งดัง เสียงฟ้าร้องค่อยเลือนหายทีละน้อย เสียงฟ้าร้องเคลื่อนใกล้เข้ามา จากนั้นเป็นชายชรา ผมเผ้าหนวดเคราขาวโพลง ยาวแทบระพื้น บริเวณใบหูลำคอข้อมือข้อเท้า คล้องไว้ด้วยกับพรวนใหญ่น้อยผู้หนึ่ง พลันปรากฏกายขึ้น เสียงสาปแช่งเปล่งจากปากมันเอง ชายชราหยุดยั้งที่ข้างสระ เสียงสาปแช่งก็ขาดหายจากนั้นกล่าวว่า
โอ้แซ่ถัง เจ้ายังทนทานได้อีกเท่าใด
ในที่สุด ถังแป๊ะชวงลืมตาขึ้น ดวงตาแดงฉานด้วยสายเลือด แผดเสียงร้องว่า
สักเก้า ใช้วิชาขุนไสยทำร้ายคน ไม่นับเป็นนักสู้ผู้กล้า
ชายชราสักเกายิ้มพลางกล่าวว่า
หากเจ้ายินยอมถ่ายทอดกำลังภายใน แก่ศิษย์ของเราแต่โดยดี ก็ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานเช่นนี้แล้ว
ถังแป๊ะชวงขบเคี้ยวเคี้ยวฟันกล่าวว่า
พวกเจ้า นับเป็นชาวยุทธจักร กลับใช้วิธีการเช่นนี้ออกมา ศิษย์ของเรา ต้องการกำลังภายในจากพวกเจ้า ไต่เต้าสู่ขอบเขตอีกขั้นหนึ่ง ทะยานขึ้นเป็นสุดยอดฝีมือ เรื่องที่มีความหมายเช่นนี้ เจ้าสมควรสนับสนุนจึงถูกต้อง
เฮ้อ อวิชชาชั่วช้า เอ่ยถึงตอนนี้ หน้าผากปรากฏเหงื่อเม็ดโป้งๆไหลหลั่งออกมา สักเกายิ้มอีกคราถามว่า
เจ้ายังทนทานได้อีกเท่าใด
ถังแป๊ะชวงเงียบงันไม่ส่งเสียง เขาทราบว่า ตัวเองไม่สามารถทนทานต่อไป การเข้าๆออกๆของแมงมุมเล็กๆเหล่านั้น กระตุ้นให้เขาต้องเกรงกำลังภายในขึ้น ขอเพียงเขาเกรงกำลังภายในขึ้น เม่งโตก็สามารถชักจูงกำลังภายในของเขาไป เขาทราบว่า แมงมุมเล็กๆเหล่านี้ เป็นหนอนคุณไสยชนิดหนึ่ง การเข้าๆออกๆนี้สร้างความทุกข์ทรมานแก่เขา ได้แต่เกรงลมปราณต่อต้าน ขอเพียงเกรงลมปราณขึ้น ก็คล้ายถูกใยแมงมุมรัดพันไว้ ห่อหุ้มรวมเป็นกลุ่มก้อน แมงมุมเล็กๆ คล้ายเพียงทำหน้าที่ชักจูงกำลังภายในของเขาออกจากร่าง หน้าที่หลังจากนั้นปล่อยให้แมงมุมหน้าคนขนาดใหญ่ดำเนินการต่อไป ถังแป๊ะชวงถึงบังเกิดความรู้สึกว่า แมงมุมหน้าคนเป็นขนาดใหญ่ ลากเส้นใยเพื่อเป็นสายชนวน ชักจูงกำลังภายในของเขาไปยังเม่งโต ถังแป๊ะชวงแม้รู้สึกถึงพยันอันตราย แต่ไม่มีปัญญาสกัดยับยั้งได้ สักเกาไม่กล่าวกระไรอีก ล่าถอยกลับไปดุจปีศาจร้าย พร้อมกับที่ล่าถอย เสียงสาปแช่งก็เปล่งจากปากของมัน ถังแป๊ะชวงหลั่งเหงื่อมากกว่าเดิม ในเสียงสาปแช่ง แมงมุมขนาดเล็กที่เข้าออกตามองคยพบนใบหน้าของเขายิ่งแข็งขันกว่าเดิม แมงมุมหน้าเป็นเหล่านั้นก็เคลื่อนไหวเร็วกว่าเดิม จากนั้นเสียงครืนครั่นปานฟ้าร้อง ดังสะท้อนสะท้านอีกครา จบบทที่ 4 ครับ